เพลี้ยหอยเกล็ดหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเขาเรียกกันว่าเพลี้ยนาสาร เราจะมีวิธีการกำจัดกันยังไง ตามผมไปดูกันเลยครับ ลักษณะของเพลี้ยหอยเกล็ดสีขาวก็จะเข้าทำลายจะเกาะอยู่ตามกิ่งตามใบจะเกาะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มสีขาว การใช้สารเคมีในการกำจัดเพลี้ยหอยเกล็ดหรือเพลี้ยนาสาร กลุ่มแรกเลยที่ผมอยากแนะนำก็คือกลุ่ม 4A กลุ่มนีโอนิโคตินอยด์กลุ่มนี้ค่อนข้างจะได้ผลมากในการกำจัดเพลี้ยหอยเกล็ด กลุ่ม 4A มีสารอะไรบ้างนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นไทอะมิโทแซมอะเซทามิพิดไดโนทีฟูแรนสลับกับกลุ่ม 1A 1B ได้นะครับ กลุ่ม 1A ก็จะมีไฮโซโพคาฟีโนบูคาบไดอะซินอนโปรฟีโนฟอร์ดโอเมโทเอตพิริมิฟอร์ดเมทินสามารถใช้กลุ่ม 4A สลับกับกลุ่ม 1A 1B ได้นะครับสลับกัน 2 กลุ่ม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่อยากแนะนำคือกลุ่ม 16 ก็คือสารบูโพเฟซิน สารบูโพเฟซินสารตัวนี้จะช่วยในการยับยั้งการลอกคราบ และก็ช่วยลดปริมาณของเพลี้ยได้เป็นอย่างดี ลดการวางไข่ แล้วก็ยับยั้งการลอกคราบของเพลี้ยต่างๆ ได้ดี สารบูโพเฟซิน คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับกับชาวสวน คิดว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์บอกต่อๆกันด้วย